ตอนนี้อยู่ที่เทอร์มินอล 21 นะคะ พัทยา
ถนน
ถนนเพชร ตระกูลค่ะ ถนนเพชรตระกูลนะคะ ก็ไปด้วยกันค่ะ เดินทางไปด้วยกันกับ พวกเรานี่แหละค่ะ ตามสไตล์ คน บ้านๆนะคะ ก็จะมีโรงแรมเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเจอโรงแรมแบบไหนนะคะ จะพักที่พักแบบไหนยังไง ก็บันทึกภาพวิดีโอมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ พัทยานี่เป็นช่วงของ พัทยาเหนือนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ไม่มี อะไรนะกันสั่นนะคะ ก็เอาอย่างนี้เลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าถนนปลาวาฬมั้งนั่นนะคะ ดูตรงเสาเขานะคะ หรือปลาโลมา <laughs> ปลาโลมามั้ง ถนนปลาโลมานะคะ ดูนะคะ ดูตรงเสา คิดว่าน่าเป็นปลาโลมา
โลมาค่ะ
โลมานะคะ พี่บรรจงบอกว่า โลมาค่ะหนู
โลมาค่ะ
ต้องเชื่อพี่เขานะคะ
มาไม่ใช่วานค่ะ
<laughs> หนูก็มาพูดไปเรื่อยนะคะ ต้องให้คนทะเล เป็นคนดูนะคะ
ปลาวาฬมันจะมีวาฬมีโลมามีพยูนใช่ไหมพยูนหน้ามันจะทู่ๆเหมือนหมูค่ะ
อือหือ
โลมาจะน่ารักมันจะหยอกคนจะเล่นกับคนอยู่กับคนได้ช่วยเหลือคนนะคะ นิสัยของโลมา
อือหือ
เขาจะเหมือนเด็กน้อยอะค่ะนิสัยเขาชอบหยอกชอบเล่นชอบช่วย
นี่แหละค่ะ วันนี้พี่จงสวยมากนะคะ ไม่อยากจะบอกเลย <laughs> เอ๊ะแล้วทำไมต้องหัวเราะดูซิกินอะไรก็ติดฟันเดี๋ยวค่อย
สวย
แทะฟันอีกทีค่ะ ตอนลงรถลืมเมื่อกี้ มัวแต่โม้นะมัวแต่ดีใจ นี่แหละค่ะ
ดีใจได้มาพัทยาได้มาเจอกัน จงก็ดีใจสุดๆได้เจอพี่ปุ้มปุ้ยแล้วก็น้องพลอยเมืองไทยนะคะ
ดีใจ ใช่ค่ะ ดีใจเช่นกันค่ะ
ใจสั่งมา เราก็ได้เจอกัน ตอนนี้เราจะเดินทางไปหา FB พรพรค่ะ
ใช่ค่ะ ST พรแฟมิลี่ค่ะ
พีพรพรแฟมิลี่รอเราอยู่ที่บ้านค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็โรงแรมนะคะโรงเรียนอนุบาล
วายุพัก
วรายุนะคะ
โอเคค่ะ
ระหว่างข้างทางที่ไปนะคะ เราก็จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศเมืองพัทยาด้วยนะคะ
ขออนุญาตพาผ่านถนนวานค่ะ สิ้นสุด การนี่ค่ะเฮลแลนด์นะคะ บ๊ายบายค่ะ พัทยา ในพื้นที่ถนน โรมาค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่ที่ตลาด ที่ชื่อว่า ตลาด แม่สุภาพรนะคะ รอยัล อะไรนะ รอยจังอะไรไม่รู้ นะคะก็สั่งปูนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่ามีอะไร ให้เราทานได้บ้าง เดี๋ยวขอเดินชมตลาดก่อนนะคะ
ตลาดร้อนๆนี่ค่ะพี่
ดูก่อน
น้ำพริกกะปิน้ำปลาปลาอินทรี
นี่ไง ทำเดี๋ยวพึ่งนะคะ พลอยบ้างอันนี้ปะ ดูฝนตกแรงมากนะคะ ที่ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ไม่กล้าขับรถต่อเลยค่ะ มองไม่เห็นเส้นทางนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราอายุเยอะแล้วด้วย ก็ ใจเย็นๆให้รอให้ฝนพรำก่อนเนาะ รอให้ฝนซาลงก่อน เหมือนเป็นพายุฤดูร้อนเลยค่ะ อันตรายเหมือนกัน ก็แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ขออนุญาตขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะคะ นำภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ